สวัสดีครับ <coughs> นับเวลาผ่านไปไวเกินขวาง ระยะทางของวันมาเริ่มราหาย ประสบการณ์ผ่านพบมามากมาย ทั้งผ่านทุกข์สุขสบายอเนกอนันต์ วันเวลาไหลเลื่อนเหมือนช้าๆ ทุกนาทีล้วนมีค่าสุดจะสรร โลกใบนี้มีสิ่งเดียวที่สำคัญ คือเวลาเพียงเท่านั้นสำคัญนัก ถามคุณค่าเงินทองมองก็รู้ เปิดบัญชีตรวจดูรู้ประจักษ์ เหลือเท่าไรตรวจสอบได้ไม่ยากนัก แค่ใช้หลักตรวจบัญชีที่เที่ยงตรง แต่เวลาของชีวิตใช่จะรู้ ว่าเหลืออยู่สักเท่าไรใช่เดาส่ง วันเวลาทุกคนได้มาโดยตรง จะมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลและแน่นอน หลายๆคนเริ่มย้อนสะท้อนคิด ความทรงจำในชีวิตในการก่อน เริ่มลำดับจับประเด็นเป็นขั้นตอน มียอกย้อนซ่อนปมข่มความใน มีหลายอย่างสร้างผลให้คนเห็น ทุกประเด็นคือวิถีที่แจ้งไข ถึงวันตายจะได้คิดอะไรไป ตายวันไหนตายอย่างไรจะไม่รู้ ครูเล็กลำปางมลกรออนไลน์ จะให้ไม่มีอุปสรรคเลยนั้นเป็นไม่มี โลกนี้จะไม่มีแต่ความราบรื่นเป็นอันไม่มี ก็ถือว่าต้องอดทน แต่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเหนือบ่าฝ่าแรงทนไม่ไหวจริงๆนั้น เราก็ยึดหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตา หลักอันนี้แหละจะเป็นจุดยืน ก็กำลังตื่นเต้นกับการสมัครรับเลือกตั้งอยู่ ทำให้ลืมหลายๆสิ่งหลายอย่าง เมื่อ สองสามวันนี้เราจะเห็นไหมครับว่า ยังหนุ่มอยู่เลย แต่อยู่ดีๆ กลายเป็นฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดตายไป แสดงว่าอนิจจังนั้นทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง พูดถึงเวลานั้นแน่นอนกำหนดได้ชัดเจน แต่เวลาของชีวิตนั้นไม่แน่นอนว่าใครจะไปก่อน ดังนั้นอย่าไปโลภไปหลง หรือติดในวังวน พยายามตั้งสติว่าชีวิตที่